สวัสดีค่ะ พบพ้อกับยายลำแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับยายลำแล้วจ้า เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้องจ๋าเข้าป่าจ้ะพี่น้อง พาพ่อพี่น้องเข้าป่าไปเบิ่งอ่า อัปเดตดอกกระเทียมนะจ้าเนาะแล้วก็เอาวิวสวยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะจ้า เสียงนกเสียงกาฮ้องนะจ้าเนาะ มื้อนี้ลำชายเดียวจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ฝนกำลังตกลิ้นเนาะจ้าเนาะ อีลำก็กำลังเดินเข้าป่าจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศกับฝนตกจ้ะพี่น้อง อีลำสิพาไปอัปเดตดอกกระเทียมกันเนาะจ้าเนาะ ไปเลยจ้ะบ่เว้าหลายเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำเนาะจ้า ไปดงกระเทียมนำยายลำเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ตามยายลำไปจ้า ยายลำถึงป่ากระเทียมแล้วจ้า เพื่อนพี่น้องจ๋า ป่ากระเทียมเท่าไหร่จ้าเพื่อนพี่น้องกำลังออกดอกกำลังตุ้มพลุพลีขึ้นพี่น้องกำลังบานแล้วจ้า ชายเดียวจ้ะชายเดียวมันนี่ดีใจจ้าชายเดียวเดี๋ยวยายลำสิโชว์กระเทียมนะจ้าเด้อมันนี่ตะโกนได้เพราะว่ายายลำชายเดียวยายลำอยู่คนเดียวพี่น้องฝนกำลังตกมายายลำสิพาไปเบิ่งจ้า ดีใจจัง อยู่ป่ากระเทียมคนเดียวจ้าอยู่คนเดียว สนุกห้องสนุกตะโกนจ้ะพี่น้องจ๋ามายายลำสิพาไปเบิ่งจ้ากำลังงามมากกำลังเป็นดอกพี่น้องจ๋าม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 ายายลำสิพาไปเบิ่งมา ยายลำคอยย่องนี่จ้าเด้อ ป๊าดอ่อนซ้อนพี่น้อง ป๊าด กำลังงามเลยจ้าอู้อ่อนซ้อน มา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 เบิ่งยายลำจ้า มาพี่น้องยายลำสิพายางเบิ่งเนาะจ้าเนาะเบิ่งดอกกระเทียมเพิ่นพี่น้อง นี่ยายลำบ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้วจ้า เป็นสองอาทิตย์แล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งดิเบิ่งดิ อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้องจ๋า ดอกกำลังโผล่โผล่พี่เล่พี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนยายลำสิพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะจ้าเนาะ พูดแล้วพี่น้องจ๋าหูย อันนี้เพิ่นได้บานบ่ได้จ้านี่ดอกเพิ่นเพิ่นได้บานบ่ได้เนาะจ้าเนาะ ป๊าดฝนตกพี่น้องเนี่ยฝนตก เช้าใหม่ๆเลยจ้ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอ่อนซ้อนบ่จ้า ดงกระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนมึงดู มันนี้ลำพามาอัปเดตด้วยจ้าเด้อพี่น้อง ป๊าดอ่อนซ้อนจ้ะ อันนี้มันก็สิไข่ค่ำใกล้มืดแล้วเนาะจ้าเนาะยายลำสิพาอัปเดตแป๊บหนึ่งยายลำก็สิกลับบ้านจ้ะพี่น้องจ๋ามึงดิ พี่น้องกำลังโพโลพิเล่อยู่จ้ากำลังบาน มึงพี่น้องเบิ่ง ดงเก่าดงเดิมล่ะพี่น้อง จะพามาอัปเดตเบิ่งนะจ้ะเนาะว่าดอกเขาบานไป เบิ่งดิ ว้าด อันนี้ย้ำแรงได้จ้ะนี่ ย้ำแรงบ้านยายล้ำได้จ้ะนี่ ประมาณสี่อ่าห้าโมงแรงเนาะจ้ะเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องเห็นดอกกับเพิ่นบ่จ้า เห็นดอกบ่มื้อนี้ล้ำก็สิบ่เก็บเอาดอกเด้อจ้า นี่ล้ำก็สิพามาอัปเดตเบิ่งซื่อพี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย ฝนกำลังตกจ้ะ ฝนกำลังถือฝนเพิ่นกำลังบานนะจ้ะเนาะ เห็นไหมพี่น้องดอก ขนาดปล่อยไว้สองสามอาทิตย์ได้จ้ะดอกเพิ่นบ่ได้ในบานเบิดเด้เห็นบ่จ้ะ ดอก นี่ดอกกระเทียมด้วยพี่น้อง อ่อนซ้อนบ่จ้ะอุ้ย ถือฝนทั้งงามพี่น้องเอ้ย ถือฝน ฟังเสียงนกเสียงกาด้วยจ้ะ จุ๊บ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 อยู่ เบิ่งดินะจ้ะเบิ่ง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  เบิ่งดิ ป๊าดผู้ใดเห็นก็มาเก็บบ่เด้อจ้าเด้อ นี่จ้า คุณน่ะพี่น้องดอกเพิ่นน่ะเห็นบ่ ดอกกำลังโผล่โผล่เพเลกำลังบาน กำลังเป็นสาวสำน้อยออตอเอเต้อยู่จ้า อ่อนซ้อนพี่น้องนี่แม่น โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย ยายน้ำก็อยากมีโมเมนต์หาหน่อไม้คือเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ก็จะได้หาแต่กระเทียมนี่แหละจ้าก็สิได้เบิ่งแต่กระเทียมเด้อจ้าเด้อ บ้านยายล้ำบ่มีหน่อไม้น้ำเพิ่นจ้ะเห็น เพิ่นไปช่องเพิ่นท่องหลายคนเพิ่นไปเก็บหน่อไม้เนาะจ้ะ ยายล้ำก็อยากมีโมเมนต์จังซั่นหลายหลายจ้ะ แต่ก็บ่มีดอก ป้าดนี่จ้ะพี่น้อง ก็เบิ่งอันกระเทียมยายล้ำไปเบิ่งก่อนนะจ๊ะเนาะเบิ่งกระเทียมยายล้ำก่อน นี่ค่อยไปเบิ่งช่อง หน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ มึงดูพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ดอกเพิ่น ดอกกระเทียมกำลังบานพี่น้องจ้า มึงดิ ยายล้ำก็สิบ่เก็บบ่ดอกจ้ะยายล้ำพามาเบิ่งซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ พามา อัปเดตว่าเพิ่น บานเต็มทุ่งไป อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยมึงตีล่ะ มุมเก่ามุมเดิมเพิ่มเติมคือ เขาบานนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งตีล่ะ เบิ่งตีล่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่ง โอ้ยยีล้ำมืนพี่น้องเอ้ย ฝนมันตกยีล้ำก็เลยลื่น ล่มป้างงางเลยจ้ะ โอ้ย ทางบ่มีคนมานำอยู่ จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยอ่อนซ้อน มาเด้อมาเด้อผู้ใดสิมาเก็บมาเอาเด้อจ้ะ ดอกกำลังบาน ตุปุติปีอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อน ยายล้ำก็สิบ่อยากกินยำ โอ้ยยายล้ำก็ลื่นล้มแล้วล่ะ เกิดมันปากคาบขี้ดิน นางมาคนเดียวอยู่ พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ นี่จะดอกเพิ่นกำลังบานพอรอพี่เละ ดอกกำลังบาน เป็นสาวสักหน่อยจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ จ้ะสายเดียวด้วยพี่น้องมื้อนี้ มันค่ำแล้วมัน สี่ห้าโมงแล้วน้อง อยากลูกอยากเต่าเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศเอา ไว้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้องนี่ แม่นเบิดจ้ะ อุ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องจ๋า ดอกกำลังบานพะโลพะเลมาเด้อผู้ใดเห็นก็มาเก็บเอาเด้อจ้ะ อ่อนซ้อนพี่น้องจ๋า แล้วก็สิบ่เก็บเอาเนาะจ้ะเนาะเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งซื่อ เขียวอุ้มทุ่มพี่น้องจ๋า อ่อนซ้อน โอ้ยนี่เราก็สิกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องมันนี่เด้อ นี่เราก็สิบ่เก็บเอาดอกจ้า เดี๋ยวมื้อลุ้นยังสิมาเก็บเอาไหมเนาะจ้าเนาะ ให้มากับน้องก่อน เนี่ยพี่น้องจ๋านี่แม่นเบิดเลยจ้ะ บรรยากาศ อืมร่มรื่น ฝนกำลังเทลงห้ามเพิ่น กำลังงามๆอืมจ้ะ นี่จ้ะกำลัง โลเพเลพี่น้องเห็นบ่ โลเพเล อ่อนซ้อนไหลอ่อนซ้อนไหล คลิปนี้ลำกะเอาไว้แค่นี้เลยจ้า มันค่ำมันมืดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สิกลับบ้านจ้ะ ซอยเบิงซอยเอ่อ กดไลค์กดแชร์ให้ลำนี่ด้วยจ้าเด้อกดบลงโปงเปียงให้ลำนี่ด้วยจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มาเบิงยายลำจนจบคลิปเนาะจ้าเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยจ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ลำก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ามันค่ำมันมืดแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ขอบใหญ่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งนี่แหละยายลำก็ได้มา อัปเดตให้เบิ้งจ้าพี่น้องจ๋า สายเดียวก็ย้อมมาจ้ะพี่น้องเบิ้งดิ เบิ้งยายลำดิ พูดเลยพี่น้องจ๋าเบิ้ง นี่แม่นเบิดเลยพี่น้องจ๋า อ่อนซ้อนจ้ะโอ้ยงามหลาย โอ้ยเนาะ ก็ว่าสิกลับบ้านก็ยังกลับบ่ได้คิดคิดฮอดมึงดิ กำลังงามผู้ใดเห็นวิดีโอนี่ก็มาเก็บเอาเด้ออยู่ใกล้ๆนี่เด้อจ้าเด้อ เพิ่นกำลังงามเด้อจ้า เพิ่นบ่ทันได้บานปานใดดอก นี่กำลังเป็นตุตุปุติปิ ตุเปาะเตะแปะสาวซ้ำหน่อยขึ้นใหม่เนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ลำก็ขอไว้แค่นี้เนาะจ้าเนาะ ยายลำก็ กลับบ้านแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วจนจบคลิปเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายเด้อจ้าพ่อพี่น้อง นี่จ้าเบิ่งดิ นี่จ้ากำลังบาน พี่น้องจ๋านี่นี่ดอกเพิ่นเนาะนี่กำลังบาน นี่พี่น้องจ๋า เอาไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋าบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณค่ะ